ถ้าไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ระบบหัวใจก็ดี ส่วนใหญ่ปัญหามันจะมาจากภาวะความเครียดนะครับ มันจะเป็น แปด วินาทีนะครับ แล้วก็ทำประมาณสักรอบ สอง รอบนะ การหายใจนะครับ คอลงใช้มือนะ จับศีรษะที่ฐานกะโหลกนะครับ เหมือนเดิมเลย หายใจเข้า เคยมีอาการหายใจไม่อิ่มบ้างหรือเปล่าครับ แล้วพอหายใจไม่อิ่มไปสักพักหนึ่งก็เริ่มปวดตึงที่บริเวณบ่าคอ หรือบางครั้งปวดร้าวขึ้นศีรษะ หรือปวดลงไปที่แขนเลย อาการพวกนี้มาจากความเครียดเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ หลายๆท่านอาจจะบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้เครียดนะ แต่ทำไมฉันรู้สึกหายใจไม่อิ่ม จริงๆความเครียดมันอาจจะเป็นน้อยเป็นมากแต่ละคน ไม่ทราบได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีแบบประเมินความเครียดไว้วันหลังจะมาสอนให้ แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดคอบ่าไหล่ที่มาจากภาวะหายใจไม่อิ่มนี้กันครับ ก่อนอื่นช่วยเช็คสัญญาณให้ก่อนนะ ว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหม เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าไปสู่เนื้อหากันนะครับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะ อยากจะคุณแม่ผมก็เป็นบ่อยนะ บอกว่าอยู่ดีๆนะรู้สึกแบบว่าหายใจแล้วมันแบบหายใจไม่เข้า หายใจแล้วมันรู้สึกแบบว่า เออ มันแน่นอยู่ที่หน้าอกอะไรทำนองนี้ครับ ถ้าไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ระบบหัวใจก็ดี ส่วนใหญ่ปัญหามันจะมาจากภาวะความเครียดนะครับ ความเครียดเกิดขึ้นได้กับกับ หลายๆอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น นอนไม่พอหรือว่าเครียดเล็กๆน้อยๆสะสมสะสมกันเข้ามาพวกนี้หลายๆท่านก็น่าจะเป็นโดยเฉพาะคนปัจจุบันนะ ยิ่งเป็นเกี่ยวกับออฟฟิศเนี่ยยิ่งเยอะเลยนะครับ แม้กระทั่งงานเร่งด่วนเจ้านายว่าหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวเอง พวกนี้ก็จะทำให้เรามีภาวะตึงเครียดได้ ทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการหายใจไม่อิ่มสงสัยไหมครับ คือจริงๆมันมีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งนะครับว่า กล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะครับ ผมจะสอนเรื่องกล้ามเนื้อเนาะ กล้ามเนื้อของเราบริเวณกล้ามเนื้อทางด้านคอนะฮะ คอจะมีกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid และก็ scalene ช่วยในการหายใจ เขาช่วยยังไง เวลาเขาช่วยเขาจะยกให้ตัว ชายโครงเรายกขึ้น ยกขึ้นแบบนี้ครับ แล้วกระบังลมนะ เวลาเขาหายใจนะ เขาจะ เวลาเขา action นะครับ เขาจะกดลงไปในลักษณะนี้ แล้วปอดเราจะขยาย แต่จริงๆเนี่ย โดยหลักการกระบังลมจะต้องทำงานประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า scalene หรือว่ากล้ามเนื้อที่ต้นคอจะทำงานอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหามันก็คือว่าส่วนใหญ่พอเรานั่งทำงานเป็นเวลานานๆ นานเข้านานเข้าคอบ่ามันก็ตึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราไปเครียดมากขึ้น การใช้งานของต้นคอมันเยอะขึ้น ทำงานมากเกินไปมากกว่ากระบังลมด้วยซ้ำ ทำให้เราใช้ เราเคยหายใจแบบนี้ไหม เวลาเราเราดูในหนังดูอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะหายใจ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันผิดปกติ ดังนั้นวิธีการคือเราจะต้องจัดการกับกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอให้มันคลายลงให้แรงตึงหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอาการตึงของกล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายลงแล้วไปฝึกให้กล้ามเนื้อบริเวณช่องท้องหรือว่าไดอะแฟรมทำงานมากขึ้นจริงๆแล้วนอกเหนือจากในตัวกระบังลมนะยังมีกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าท้องกับกล้ามเนื้อทางด้านข้างหน้าท้องอีกที่ช่วยทำให้การหายใจออกเนี่ยดีขึ้นนะครับหายใจเข้าในกล้ามเนื้อต้นคอจะช่วยหายใจออกจะเป็นกล้ามเนื้อกระบังลมแต่วันนี้ผมจะ มาสอนวิธีการคลายกล้ามเนื้อต้นคอพอเข้าใจไหมครับพอได้ไหมมันจะยากนิดหนึ่ง ชัดไหมสัญญาณได้เนาะโอเคทีนี้เรามาดูวิธีการจัดการกับกล้ามเนื้อต้นคอนะกล้ามเนื้อต้นคอเนี่ยให้ดูที่ scalene ก่อน scalene มันจะเป็นกล้ามเนื้อสามมัดแบบนี้นะครับมันจะจับอยู่อย่างเงี้ยถ้านิ้วนิ้วนี้นะนิ้วของผมเนี่ยอยู่ทางด้านหน้าใช่ไหมแล้วก็อยู่ตรงด้านข้างแล้วก็อยู่ทางด้านหลัง จะอยู่ชั้นลึกเข้าไปแบบจับตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเจอนะครับต้องกดลึกๆเข้าไปจะเจอเขานะครับทีนี้ ตัวนั้นตัวลึกอีกตัวนึงจะเป็น sternocleidomastoid ที่อยู่ตรงนี้สองมัดนี้ผมจะพายืดกล้ามเนื้อแต่มันจะมีอยู่สาม part ด้วยกันวิธีการนะ เอาท่าแรกก่อนเนาะเราจะเอาทางด้านข้างเขาก่อนเลยเพราะว่าท่านี้ง่ายมากวิธีการให้หย่อนไหล่ลงไปในลักษณะนี้นะครับแล้วก็เอียงคอไปด้านตรงข้ามแบบนี้ ทีนี้ความพิเศษของคนที่มีปัญหาเรื่องหายใจไม่อิ่มผมอยากให้ฝึกหายใจร่วมด้วยนะถ้าเผื่อว่าเรายืดอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันคลายตึงปวดจริงแต่เราก็ยังมี pattern การหายใจที่ผิดปกติสุดท้ายแล้วพอเราคลายไปแล้วเดี๋ยวสักพักก็กลับมาตึงใหม่ฮะดังนั้นวิธีการคือต้อง control diaphragm คือกระบังลมร่วมด้วยนะครับวิธีการอ่ะหย่อนไหล่ลงไปเอียงคอไปด้านข้างทีนี้หายใจเข้าลึกๆสอง สาม สี่เห็นไหมฮะสี่วินาทีหายใจออกยาว สอง สาม สี่แล้วยังค้างอยู่นะเอาใหม่หายใจเข้า สี่เราหายใจออก แบบนี้นะครับแล้วค้างคอไว้อย่างนี้เลยนะค้างไว้นะครับ หายใจออก โอเคไหมครับทีนี้ผมจะไม่ใช้มือนะผมจะเอียงคอแล้วใช้มือดึงให้มันตึงมากขึ้นนะครับค้างไว้หายใจเข้า หายใจออก มันจะเป็นแปดวินาทีนะครับแล้วก็ทำประมาณสักรอบสองรอบนะการหายใจนะครับ หายใจเข้าลึก แล้วหายใจออกช้าๆ โอเคไหมครับ ครบสามรอบแล้วก็พัก แล้วทำอีกครั้งถึงสองครั้งนะโดยใช้กระบังลมนะเวลาหายใจเข้าใช้หน้าท้องนะท้องต้องป่องออกไปนะครับอย่าใช้ อย่างนี้ไม่เอานะฮะไม่ยกไหล่เอาใหม่นะดูนะครับเอามือเอาไหล่ข้างนี้ drop ลงเอามือจับอย่างนี้นะครับเอียงคอหายใจเข้าท้องป่อง สี่วินาทีนะเข้า หายใจออกท้องยุบ อีกสักรอบหนึ่ง พอได้ไหมครับพอเข้าใจไหมลองดูอีกข้างนะสมมุติว่าเป็นข้างซ้ายเหมือนกันไหล่ทิ้งลงมาเอียงคอไปด้านตรงข้ามใช้มือด้านตรงข้ามจับศีรษะเราจะยืดสคาลีนทางด้านข้างนะ หายใจเข้า หายใจออก อีกรอบหนึ่งหายใจเข้า หายใจออก โอเคไหมครับพอได้นะพอได้นะต่อไปต่อไปสคาลีนอีกมัดหนึ่งรวมกับตัวด้านหน้าด้วยนะวิธีการเราจะยืดทางด้านหน้าฝั่งนี้ครับ ใช้มือนะครับจับที่บริเวณกระดูกหน้าอกตรงนี้เนาะแล้วก็เงยคอขึ้นเอียงคอไปด้านตรงข้ามในลักษณะนี้ แบบนี้นะครับ มืออีกข้างนะผมลืมบอกอีกข้างหนึ่งทิ้งเหมือนเดิมเลยทิ้งไหล่ลง drop ไหล่ลงเพื่อจะกดให้ไหปลาร้ามันกดลงแล้วให้มันยืดออกจากคอได้มากที่สุดนะครับ อ่าทีนี้หายใจเข้า แล้วหายใจออก เข้าสี่วินาทีออกสี่วินาทีทำสองเซตอ่าเราฝึกหายใจไปด้วยหายใจเข้าท้องป่องนะ หายใจออกยาว อาจจะทำเซตถึงสองเซตก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็พัก แป๊บหนึ่งเอาใหม่อีกรอบนะครับกดที่ตรงกระดูกหน้าอกตรงนี้นะครับใต้ไหปลาร้านะตรงหน้าอกเลยนะแล้วก็กดไว้ นะครับไม่กดแรงนะแค่แบบจับไว้ให้มันนิ่งๆแล้วไหล่ข้างนี้กดลงแล้วก็เอียงคอไปด้านตรงข้าม อ่า หายใจเข้า สี่วิหายใจออกอีกสี่วิ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ พอได้ไหมครับอีกข้างหนึ่งนะเหมือนกันใช้มือนะกดที่บริเวณ ตัวกระดูกหน้าอก sternum กับข้อต่อนะครับ แล้วก็ตบไหล่ข้างนี้ลงไหล่ไขว้ไปข้างหลังเลยแล้วก็เอียงคอ ค้างไว้ แล้วค่อยๆหายใจออก เป็นการฝึกนะครับ พอได้ไหมครับจะตึงมานี่เลยนะมันจะตึงมานี่เลยนะนะครับ โอเคไหมพอได้เนาะพอได้เนาะอ่าต่อไปทางด้านหลัง part หลังต้นคอบ้าง part หลังต้นคอทำไงสมมุติว่าถ้าเราจะยืดฝั่งซ้ายวิธีการคือหันหน้าหนีนะครับแล้วก้มคอลงใช้มือนะจับศีรษะที่ฐานกะโหลกนะครับเหมือนเดิมเลยหายใจเข้า แล้วหายใจออก แล้วยืดค้างไว้อย่างนี้แหละฮะ แต่ไม่กั้นหายใจนะระหว่างนั้นก็หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบ ฝึกจิตไปด้วยนะครับ ให้เพ่งไปที่ตัวกล้ามเนื้อนะเพ่งไปที่การยืดกล้ามเนื้อแล้วก็การหายใจโดยใช้กระบังลมนะครับกดลง ทำสองเซตนะหายใจเข้าสี่วินาที ท้องป่อง หายใจออกสี่วินาทีท้องป่อง ผมต้องพูดไปด้วยมันไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ ใครเข้าใจลองคอมเมนต์ไปหน่อยนะใครไม่เข้าใจถามนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะอธิบายดีๆนะฮะ มันจะยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายร่วมกับการหายใจถูกไหม อ่ะเหมือนกันเลยกดไหล่ลงนะครับแล้วหันด้านด้านข้างกดลง แล้วผ่อนการหายใจที่ถูกวิธีจะช่วยลดความเครียดได้นะครับ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ สังเกตไหมครับว่าเวลาไป นั่งสมาธิ มีสมาธิมีสติแล้วเราจะเครียดน้อยลง ประมาณนี้โอเคไหมครับสามมัดตรงนี้แล้วก็ sternocleidomastoid ไปด้วยนะไอ้ท่าท่าเมื่อกี้ถ้า sterno เรายืดอย่างนี้เลยนะครับวิธีการนะเงยคอขึ้นตรงๆในลักษณะนี้เลยแล้วก็เราจะเอียงถ้าเราอยากยืดฝั่งนี้เราก็เอียงคอไปด้านตรงข้ามฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ซึ่งจริงๆเรายืดไปพร้อมกับ scalene ไปแล้วนึกออกไหม ดังนั้นการยืดถ้าเราอยากยืด sterno ถ้ารู้สึกว่ามันตึงเราก็ใช้ท่ายืดแบบนี้ได้ หรือแบบนี้ก็ได้การหายใจร่วมด้วยนะครับกดไหล่ลง drop ไหล่ลงอย่างนี้แล้วก็กดตรงตรงฐานของ ไหปลาร้าจุดเกาะไหปลาร้ามันจะเป็นก้อนเป็นปมตรงนี้ครับเอามือกดไว้อย่างนี้นะแล้วก็หายใจ หายใจออก สองรอบนะ คือไม่อยากให้หายใจเกินสามรอบเพราะว่าจะเวียนศีรษะ เดี๋ยวเลือดเป็นกรดมากเกินไปเนาะ มันมีออกซิเจนในกระแสเลือดมากเกินไปนะครับเขาเรียกว่า hyperventilation โอเคพอได้ไหมพอได้ไหมนะครับแล้วก็อีกมัดหนึ่งที่นอกเหนือจากตัวนี้ที่เราควรจะต้องจัดการก็คือกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกร่วมด้วยเพื่อจะทำให้ทรวงอกมันขยายได้ดีวิธีการอย่างนี้ครับใช้ตัวมือนะไขว้ไปที่หลังแค่นี้เองแล้วก็ใช้มือ จับกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ยืดยกแขนขึ้น ยืดหน้าอกตัวตรงๆแล้วก็หายใจเข้าท้องป่องหายใจท้องป่องไม่หายใจซี่โครงยกนะหายใจท้องป่อง หายใจออก พยายามหายใจเข้าให้ลึกครับ หายใจออก ทีนี้ถ้าเป็นไปได้ที่อยากให้ฝึกคือหายใจเข้าก็ยังประมาณสัก สี่ห้า วินาทีแต่ว่าหายใจออกให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยส่วนใหญ่ปัญหามันจะเกิดจากการที่หายใจไม่ออกนะวิธีการ หายใจออกให้ยาวๆ พอได้ไหมครับ การหายใจออกยาวๆจะทำให้ร่างกายแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนได้ดีขึ้นแล้วก็จะทำให้การหายใจมันกลับมา reset ได้แบบเดิมด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ลองไปใช้ดูแบบท่าง่ายๆนะวิธีการคือต้องเคลียร์ตรงคอบ่าไหล่แล้วก็ตัวกล้ามเนื้อหน้าอกด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆมันจะมี trick ในการฝึกให้กล้ามเนื้อหน้าท้องหรือกล้ามเนื้อกระบังลมมันทำงานเยอะขึ้นด้วยพวกนี้ก็จะช่วยทำให้ความเครียดหรือว่าอาการตึงคอบ่าไหล่แล้วทำให้เครียดเนี่ย หรือเครียดแล้วทำให้ตึงอะนะมันมาด้วยกันแยกกันไม่ออกเลยนะครับ ดีขึ้นได้ดังนั้นเอาไปใช้ดูโอเคฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างเดี๋ยวตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใครที่อยากปรึกษาปัญหาสุขภาพนะ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ของเรานะที่เรากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับส่วน ไลน์ ของเราก็ถามได้เหมือนกันนะครับที่ ไลน์ แอทบัณฑิตคลินิกนะ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ใครอยากจะรักษาทางกายภาพบำบัดถ้ามันตึงมากเครียดมากพวกนี้ทำกายภาพได้ครับเราไม่ต้องทานยานะฮะหรือไม่ต้องผ่าตัดด้วยถ้ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างก็สามารถทำกายภาพได้ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ไม่อยากมาคลินิกหรือไม่อยากไปโรงพยาบาลมี telemedicine ให้นะครับถามเข้ามาใน ไลน์ ของเราได้ครับมีบริการหรือถ้าอยากให้นักกายภาพบำบัดไปที่บ้านเรามีบริการที่บ้านด้วยนะช่วงนี้ ไปดูที่บ้านให้มีทีมนักกายภาพบำบัดอยู่ที่เขตกรุงเทพและปริมณฑลครับถามมาได้นะครับอ่ะใครมีคำถามถามได้เลยครับ คำถามไหม
พระอาจารย์
เมื่อกี้ทำถูกไหม
อาการเครียดแบบนี้ทำให้ปวดไปถึงสะบักได้เลยไหมคะ
ได้จริงๆได้เพราะว่าพอมันเพี้ยนแล้วมันก็ทำให้อาการตึงปวดแต่จริงๆแล้วอ่ะพวกนี้มันมันมันแยกกันไม่ออกครับไม่รู้ว่าอะไรเกิดก่อนอะไรแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็คงจะมาจากความเครียดเพราะมันเป็นความเครียดสะสมแต่เครียดมากเครียดน้อยแต่ละคนไม่เท่ากันตอบสนองไม่เหมือนกันด้วยดังนั้น อาการปวดพวกนี้มันจะสัมพันธ์กับร่างกายกับจิตใจมันมาด้วยกันนะแยกไม่ออกเลยนะครับเช่นช่วงที่เราปวดใหม่ๆนะเราก็จะกังวลว่าเราอ่ะเป็นอะไรเหมือนมีคนบอกว่า เอ่อเครียดก็ปวดไม่เครียดก็ยังปวดอะไรพวกนี้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันแยกกันไม่ออกเลยนะมันอาจจะมีสาเหตุมาจากตัวกล้ามเนื้อก่อนแล้วเราอาจจะเครียดตามที่เราเป็นพอเราเป็นไปสักพักเราก็วิตกกังวลวิตกกังวลไปมากๆมากๆเกินหกเดือนขึ้นไปเราก็จะเริ่มซึมเศร้าแล้วครับเราเป็นโรคซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัวนะเพราะว่าเราเริ่มท้อแท้เริ่มหมดหวังกับการรักษาพวกนี้จริงๆเราต้องเริ่มดูแลจากสุขภาพจิตหรือการ ดูแลให้ร่างกายเราแข็งแรงนะเหมือนที่บอกเนาะที่บอกว่าการความเครียดมันจะทำให้ปวดมากขึ้นดังนั้นเราต้องไปเคลียร์ความเครียดก่อนถ้าเรายังแบบไปเครียดมากๆเราแบบแก้ไขคือเราไปสนใจกับโรคทั้งๆที่มันอาจจะแก้ไม่ได้หรืออาจจะแก้ไม่ถูกหรือเราอาจจะพลาดบางอย่างเราก็ไปใส่ใจกับตรงนั้นมากเกินไปทำให้อาการมันยิ่งแย่ลงได้นะครับดังนั้นต้องปรับให้ถูกเนาะโอเคมีไหมฮะมีไหม
ค่ะ อ่า มี
พอได้นะครับพอได้เนาะพอได้เนาะแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูใครมีคำถามก็ทิ้งไว้เดี๋ยวมาตอบแล้วกันโอเค
ค่ะอีกอันนึงอ่าทำให้ปวดหัวได้ด้วยใช่ไหมคะไมเกรนขึ้น
อ่า พักผ่อนน้อยพวกนี้เอ้าพูดง่ายๆวิธีการปรับก็คือเราต้องไปปรับที่ร่างกายเราด้วยเนาะจะไปบอกว่าให้เราหายเครียดมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นวิธีการแก้เราจะแก้ได้ที่ไหนเราแก้ที่ร่างกายแก้ที่ร่างกายทำอะไรได้บ้างผมสอนไปละหายใจนี่เบสิกมากง่ายมากเอาไปใช้เลยแล้วถ้ามันยังแก้ไม่ได้สุดท้ายคือการออกกำลังกายออกกำลังกายให้ร่างกายมันปรับแล้วมันเซ็ตพวกนี้มันจะช่วยได้แต่ถ้าเราแบบว่าไม่ออกกำลังกายหายใจก็ไม่ฝึกเราก็จะจมอยู่กับอย่างนั้นแล้วร่างกายเราไม่ขยับจิตใจเราก็ไปด้วยนะครับดังนั้นวิธีการแก้เราแก้ที่ร่างกายแก้ที่การดูแลสุขภาพก่อนแล้วก็หลีกหนีจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทุกอย่างมันไปด้วยกันนะจิตใจร่างกายสิ่งแวดล้อมถ้าเผื่อเราไม่ปรับทั้งสามอย่างไม่หายโรคนี้นะครับแล้วยิ่งเป็นนานๆยิ่งแย่ด้วยนะดังนั้นนี่เป็นทริคของกายภาพบำบัดเลยนะเวลานักกายภาพเขารักษาเขาต้องควบคุมทั้งสามอย่างนี้โอเคลองเอาไปใช้ดูครับเดี๋ยวจะสอนให้เรื่อยๆแล้วพบกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ